Preview.
สวัสดีครับวันนี้ผมบิ๊กณชยพลครับกับช่อง Big Media เก้า นะครับ ตอนนี้เราจะมาพร้อมกับรายการ News Update นะครับ ทางช่องเดียวนะครับ ทางช่องของ Big Media เก้า YouTube ของเรานะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวประจำวันข่าวด่วนกันนะครับ วันนี้พบกันวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับ ไปดูในหัวข้อข่าวบอกว่าเตรียมตัวเลยนะครับ ธกส.เปิดลงทะเบียนเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิดคืนนี้ สองทุ่มจ่ายเดือนละ ห้าพัน สาม เดือน ตั้งแต่พฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส.เปิดให้เกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์รับเงินจากมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสเป็นระยะเวลา สาม เดือน เดือนละ ห้าพัน นะครับ สาม เดือนรวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ไม่มีบัญชีธกส.แต่มีบัญชีของธนาคารอื่น สามารถลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม นั่นเองนะครับผม ในตอนนี้นะครับทางด้านนายอภิรมย์สุขประเสริฐผู้จัดการธนาคารธกส.กล่าวว่าผู้จะได้รับเงินเยียวยาจะต้องเป็นผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วและผ่านการตรวจสอบจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครอบคลุมเกษตรกรกว่า สิบ ล้านราย ใช้งบประมาณรวม หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท โดยธกส.จะเริ่มจ่ายเงินให้กับเกษตรกรตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ ส่วนขั้นตอนการจ่ายเงินเยียวยาให้กับเกษตรกรที่มีบัญชีของธกส.อยู่แล้ว ธกส.จะรับข้อมูลผู้ขึ้นทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบแล้วจากกระทรวงเกษตร และจะดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง ในกรณีเกษตรกรมีบัญชีเงินฝากกับธกส.แล้วสามารถใช้บัญชีเงินฝากเดิมได้ หลังจากระบบประมวลข้อมูลและผลการตรวจสอบบัญชีเงินฝากของเกษตรกรที่ได้รับสิทธิตามมาตรการเยียวยาจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับความช่วยเหลือในมาตรการเราไม่ทิ้งกันแล้ว เมื่อธกส.ได้รับเงินจากกระทรวงการคลังจะรีบดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรต่อไป โดยจะกระจายการโอนครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศประมาณวันละ หนึ่ง ล้านราย สำหรับโครงการเงินบรรเทาความเดือดร้อนดังกล่าว ธกส.จะเร่งดำเนินการอย่างเคร่งครัด ซึ่งนอกจากเกษตรกรไม่จำเป็นจะต้องมีบัญชีเงินฝากกับธกส.แล้ว ยังสามารถใช้บัตร เอ ที เอ็ม ของธกส.ถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ของทุกธนาคาร หรือใช้โทรศัพท์มือถือที่มีแอปพลิเคชันธกส.
A-Mobile ถอนเงินโดยไม่ใช้บัตร เอ ที เอ็ม ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธกส.ได้อีกด้วย ซึ่งนายอภิรมย์กล่าวไว้นะครับ สำหรับการรับเงินเยียวยาเกษตรกรครัวเรือนละ ห้าพัน บาท สาม เดือนรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งเป็นมาตรการของรัฐบาลที่ออกมาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกร และครอบครัวเป้าหมายไม่เกิน สิบ ล้านราย แบ่งเป็น สอง กลุ่ม คือกลุ่มแรก เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร กรมประมง กรมปศุสัตว์ จำนวน แปดจุดสี่สาม ล้านราย กลุ่มที่สอง เกษตรกรที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรไม่เกิน หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านราย ผู้สื่อข่าวรายงานอีกว่านะครับ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ฟาร์มเมอร์ นะครับ ขึ้นข้อความโครงการช่วยเหลือเกษตร ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อ ไวรัส ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงการคลังตามมติคณะรัฐมนตรี ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตร ดอท คอม เปิดให้บริการคืนนี้นะครับ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สองทุ่ม เป็นต้นไปนะครับนะครับ นี่ก็คือข่าวอัปเดตของเรานะครับที่รัฐบาลพร้อมกับกระทรวงเกษตรให้การช่วยเหลือเยียวยาตามมาตรการเยียวยาเกษตรกรนะครับ เปิดให้บริการคืนนี้อย่าพลาดนะครับ อย่าพลาดเลยทีเดียวนะครับ คืนนี้เวลา สองทุ่มบ้านเราเป็นต้นไปนะครับ กด รับสิทธิ์แล้วก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม นั่นเองนะครับ วันนี้ Big Media เก้า และผม บิ๊ก ณชยพลพรหมรักษ์ พร้อมกับรายการข่าว NEWSUPDATE พบกันใหม่ในช่วงต่อไปวันนี้สวัสดีครับ
Preview.